การกินอาหารมากกว่าปกติไม่ใช่สาเหตุเดียวของน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนะคะ ยังมีเหตุผลที่น้ำหนักขึ้นโดยไม่เกี่ยวกับอาหารอีกหลายอย่างทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจากฮอร์โมน ถ้าหากว่าเรากำลังเผชิญกับปัญหาน้ำหนักขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ สิ่งแรกที่ควรต้องตรวจสอบนั่นคือฮอร์โมนของเรา เนื่องจากฮอร์โมนจะมีส่วนในการควบคุมกระบวนการที่สำคัญมากมายในร่างกาย รวมถึงเมตาบอลิซึมและระบบการเผาผลาญพลังงานด้วยมีฮอร์โมนหลายชนิดที่สามารถส่งผลต่อน้ำหนักได้ และมันก็สามารถกระตุ้นให้เกิดการสะสมไขมัน และปัญหาน้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ความเครียด เรารู้ว่าฮอร์โมนเป็นส่วนสำคัญของภาวะน้ำหนักเพิ่ม แต่นอกจากฮอร์โมนแล้วก็ยังมีเรื่องของความเครียดด้วย ที่จะมีบทบาทในเรื่องนี้ เนื่องจากความเครียดส่งผลต่อฮอร์โมน และฮอร์โมนก็ส่งผลต่อน้ำหนัก รวมถึงความเครียดยังส่งผลกระทบกับการนอนด้วยเช่นเดียวกันความเครียดเรื้อรังส่งผลอย่างมากต่อต่อมหมวกไต ซึ่งต่อมหมวกไตจะมีหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมการเผาผลาญ ความดันโลหิต และเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกัน ความเครียดยังก่อให้เกิดการอักเสบได้ และส่งผลทำให้น้ำหนักขึ้นได้ด้วย ยา ถือเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เรามีน้ำหนักเพิ่มขึ้น นั่นคือการกินยาบางประเภท ไม่ว่าจะเป็นยาที่รักษาโรคประจำตัวที่ต้องกินทุกวัน หรือยารักษาโรคบางอย่างที่กินเพียงแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ ยาหลายชนิดก็มีผลข้างเคียงที่ทำให้น้ำหนักขึ้นได้ค่ะ อายุ คนเรามักจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเมื่อมีอายุมากขึ้นนะคะ เพราะเมื่อเราอายุมากขึ้น อัตราการเผาผลาญหรือปริมาณแคลอรี่ที่ร่างกายต้องการก็จะเริ่มลดลง มวลกล้ามเนื้อก็เช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าถ้าหากเราอายุ 50 ปี แต่ว่ากินเท่าเดิม และออกกำลังกายเท่าเดิมเหมือนกับตอนอายุ 30 ปี เราอาจจะไม่สามารถรักษาน้ำหนักให้เท่าเดิมได้ เพราะมวลกล้ามเนื้อของเราลดลงนั่นเอง อดนอน การอดนอนเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้ำหนักขึ้นได้ เพราะเมื่อเราอดนอนเราอาจจะไม่มีแรงจูงใจที่จะกินอาหารเพื่อสุขภาพ ทำอาหารหรือออกกำลังกาย และเมื่อเรานอนหลับไม่เพียงพอ เราก็มักจะอยากกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ และกินมากขึ้นเพราะรู้สึกอ่อนเพลีย การอดนอนอาจทำให้ฮอร์โมนลดลง ซึ่งนำไปสู่ปัญหาน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นได้หลายครั้งที่เราลดน้ำหนักไม่สำเร็จ โดยที่เราคิดว่าเราพยายามมากแล้ว แต่สุดท้ายผลที่ออกมากลับล้มเหลว ถ้าหากว่าเราทราบสาเหตุที่ทำให้ลดน้ำหนักไม่สำเร็จได้ การลดน้ำหนักก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ นายแพทย์ปราโมท พัชรมณีปกรณ์ อายุรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเบาหวานไทรอยด์และต่อมไร้ท่อ ศูนย์เบาหวานไทรอยด์และต่อมไร้ท่อของโรงพยาบาลกรุงเทพกล่าวว่า 5 อุปสรรคสำคัญที่ทำให้การลดน้ำหนักไม่สำเร็จคือขาดแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนัก ไม่รู้ว่าจะลดน้ำหนักไปทำไม เคยเป็นไหมคะ เวลาที่เราทำอะไรยากๆแล้วสำเร็จ เป็นเพราะว่าเรามี passion ยากแค่ไหนก็ทำได้ การลดน้ำหนักก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามี passion มากพอ รับรองว่าเราทำได้ ลองหาเหตุผลที่โดนใจสักข้อ เช่น ไม่อยากป่วยเป็นโรคจากความอ้วน อยากจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น ไม่ต้องหมด passion ค่ะ เข้าใจผิดคิดว่ากินสิ่งนี้แล้วไม่อ้วน ผลไม้ที่คนส่วนใหญ่คิดว่ากินเยอะแล้วไม่อ้วน ความจริงก็คือผลไม้ที่มีน้ำตาลที่ให้พลังงานสูง แต่ขึ้นอยู่กับว่ากินมากน้อยแค่ไหน ยกตัวอย่างเช่นส้ม1ลูกให้พลังงานเท่ากับการกินข้าวสวย1ทัพพี ถ้าไม่กินข้าวเย็นแต่กินส้มไป5ลูกแทน ก็แปลว่าเรากินข้าวสวยไป5ทัพพี อาหารทอด อาหารผัดทุกชนิด อาหารจานเดียวต่างๆที่มีน้ำมันซ่อนอยู่ในอาหารกลุ่มนี้ รวมถึงเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล เช่นน้ำหวาน ชานม น้ำอัดลม ขี้เกียจออกกำลังกาย ถึงแม้จะคุมอาหารหรือกินน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่ไม่ออกกำลังกายก็ทำให้การเผาผลาญไขมันสามารถทำได้น้อย การออกกำลังกายจึงถือเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้การคุมอาหาร ลองเริ่มต้นครั้งละสั้นๆ 10-15 นาที แล้วค่อยเพิ่มเวลาขึ้นเรื่อยๆ จนถึงเป้าหมายที่วางไว้ หรือเลือกกิจกรรมที่เราชอบหรือเคยทำ เช่น ปั่นจักรยานอยู่กับที่แล้วเปิดดูซีรีส์ไปด้วย ไม่นานก็ครบเวลาที่เราตั้งไว้แล้ว เพียงแค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกายค่ะ เครียดมากแล้วหาทางออกด้วยการกิน เพราะอารมณ์มีอิทธิพลต่อการกิน เช่น ทำงานใช้สมองเหนื่อย เครียดมาก ต้องการผ่อนคลายด้วยการกินบิงซู เค้กชิ้นโต หรือไอศกรีมสัก 3-4 ลูก ซึ่งถ้าเกิดใช้การกินเป็นวิธีคลายเครียด แน่นอนล่ะค่ะว่าเราจะกินได้มากกว่าปกติ กลับมาถามตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะ ว่ามีวิธีคลายเครียดด้วยวิธีการอื่นนอกเหนือจากการกินหรือไม่ เช่น ไปออกกำลังกายคลายเครียด แถมได้ลดน้ำหนัก หรือนั่งหายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกยาวๆ ช้าๆ ทำไปเรื่อยๆ 1 นาทีก็เห็นผล ถ้าทำต่อหลายๆ นาทีหายเครียดแน่นอน ถ้าเกิดเครียดไม่กิน ถ้าเครียดให้ออกกำลังกาย ถ้าเครียดให้หายใจลึกๆค่ะ ลดน้ำหนักแบบตึงเกินไปจนเครียดท้อเลิกทำหลายคนลดน้ำหนักได้แล้วก็จริงนะคะ แต่ว่าทำได้ไม่นานก็เลิกทำเพราะอะไรก็เนื่องจากว่าทำแล้วไม่มีความสุข แถมยังเครียดมากกว่าเดิมทำงานหรือเรียนก็เครียดอยู่แล้ว ถ้าเกิดยังจะต้องมาเครียดกับการคุมอาหารอีก การลดน้ำหนักให้สำเร็จอย่างยั่งยืน ไม่ใช่การลดอย่างรวดเร็ว 10 กิโลในเวลาเดือน 2 เดือนพอลดได้แล้วก็เลิกทำไป แต่สิ่งที่สำคัญก็คือความสุขในระหว่างที่ลดน้ำหนักค่ะ ถ้าเกิดว่าเรา balance ได้ดีระหว่างความสุขจากการกิน ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอกับน้ำหนักตัว เราก็จะประสบความสำเร็จในระยะยาว บางคนตั้งใจคุมอาหารออกกำลังกายอย่างดีแล้ว แต่ว่าน้ำหนักลดน้อย หรือไม่ลดเพิ่ม ส่งผลทำให้เสียกำลังใจ ท้อแท้ เลิกทำ จุดนี้คุณหมอแนะนำว่าอยากจะให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ ว่าคนเรามีพันธุกรรมไม่เหมือนกัน การเผาผลาญก็ไม่เท่ากัน ถึงแม้ว่าเราจะกินอาหารและออกกำลังกายเท่ากับเพื่อน แต่น้ำหนักของเราก็อาจจะลดน้อยกว่าเพื่อนได้ ขอให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อไปค่ะ นอกจากนี้แนะนำให้ปรับ 3 อเพื่อหยุดออ้วน ออาหาร ปรับลดพลังงานในอาหารลงเพียง 500 กิโลแคลอรี่ต่อวัน ทำได้ครบ 7 วันน้ำหนักลดลงครึ่งกิโลกรัม อออกกำลังกาย ปรับการเคลื่อนไหวร่างกายให้มากขึ้น ออกกำลังกายให้ได้ 150-300 นาทีต่อสัปดาห์ ถ้าเกิดจะให้ดีก็ควรต้องออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ ออารมณ์ ปรับอารมณ์ให้ไม่เครียด มีสติเวลากินหลายครั้งการลดน้ำหนักเพียงลำพังไม่สำเร็จ เนื่องจากขาดตัวช่วย ดังนั้นจึงอาจจะเข้ารับคำปรึกษาจากคุณหมอ เพื่อหาสาเหตุของภาวะอ้วนที่อาจจะแฝงอยู่ เช่น โรคไทรอยด์ต่ำ โรคฮอร์โมนคอร์ติซอลสูง ประเมินและรักษาภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากโรคอ้วน หรืออาจพิจารณายาช่วยลดน้ำหนักที่รับรองโดยอย.อย่างถูกต้อง ถ้ามีข้อบ่งชี้และใช้ยาอย่างปลอดภัย สามารถที่จะขอรับคำปรึกษาจากนักกำหนดอาหาร ที่จะช่วยประเมินอาหารที่เรากินว่ามีมากเกินไปหรือไม่ และกำหนดชนิดปริมาณอาหารอย่างเหมาะสม นักวิทยาศาสตร์การกีฬาช่วยแนะนำการออกกำลังกายที่ถูกต้อง ทั้งชนิดการออกกำลังกาย ความหนักเบาที่เหมาะกับบุคคล พยาบาลผู้ให้ความรู้เพื่อช่วยประเมินพฤติกรรมการกิน อุปสรรคของการลดน้ำหนัก ร่วมกันกับการตั้งเป้าหมาย และให้กำลังใจในการลดน้ำหนักของเราค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ